สวัสดีครับ ผมอาจารย์บอล วันนี้เราจะมาดูต่อในหมวด 1 บท 1 นะครับ เรื่องตลาดการเงินนะ ตลาดการเงินนะครับ ตลาดการเงินคือที่ไหนนะครับ คือทุกที่ที่มีการซื้อขายตราสารทางการเงินนะครับ ทุกที่ที่มีการซื้อขายตราสารทางการเงินนะครับ ต่อให้เราเจอหน้ากันเฉยๆ แล้วเราเอาตราสารทางการเงินไปซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินก็ถือว่าใช่นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นตลาดหลักทรัพย์อย่างเดียวนะครับ นะ ต่อไปนะครับ ประเภทของ ตลาดการเงินนะครับ ประเภทของตลาดการเงิน คือ จำแนกได้หลายแบบนะครับ จำแนกได้หลายแบบ แบบที่1นะครับ จำแนกตามสิทธิ์ของตราสาร แบ่งออกเป็น2ตลาด คือตลาดตราสารหนี้ ตลาดตราสารหนี้นะครับ ตลาดตราสารหนี้เนี่ย จะ ซื้อขาย ตราสารทุกชนิดที่มีสถานะความเป็นเจ้าหนี้นะครับ ต่อไปครับ ตลาดตราสารทุน จะซื้อขายตราสารทุกชนิดที่มีสถานะความเป็นเจ้าของ นะครับ เจ้าของ ต่อไป จำแนกตามอายุคงเหลือของตราสารนะครับ อายุคงเหลือของตราสาร แบ่งออกเป็น2ตลาดนะครับ 1คือตลาดเงิน สำหรับตราสารที่มีอายุ คงเหลือ ไม่เกิน1ปี ถือว่าอยู่ในตลาดเงินนะครับ ถือว่าอยู่ในตลาดเงิน แต่ถ้าเกิดว่าตราสารที่มีอายุคงเหลือเกิน1ปีเนี่ย ถือว่าอยู่ในตลาดทุนนะ เกิน1ปีนะครับ เกิน1ปี ถือว่าอยู่ในตลาดทุน นะครับ ทีนี้ อย่างตราสารหนี้ที่มีอายุ ตอนแรกเริ่มต้นเนี่ย5ปีสมมตินะ มันก็จะอายุลดลงไปเรื่อยๆลดลงไปเรื่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ตอน5ปีเนี่ย มันยังอยู่ในตลาดทุน ลดลงไปเรื่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ พอเหลือไม่เกิน1ปีสุดท้ายเนี่ย มันจะอยู่ในตลาดเงินทันทีเลยนะครับ นี่คือหลักการสำคัญของ ตราสารในตลาดทุนกับตลาดเงินนะ ซึ่งมันย้ายตลาดกันได้นะครับ ย้ายตลาดกันได้นะ ต่อไปครับ จำแนกตามการเคลื่อนย้ายของเงิน จำแนกตามการเคลื่อนย้ายของเงินนะครับ สมมุติว่า นะครับ มันมีตลาดแรกกับตลาดรองนะตลาดแรกกับตลาดรองนะครับตลาดแรกกับตลาดรอง เราจะมาพูดถึงตลาดแรกก่อน บริษัท CP นะครับสมมติบริษัท CP บริษัท CP จะขายหุ้นออกมานะครับจะขายหุ้นออกมา จะขายหุ้นออกมา สมมุติว่านาย A นะครับนาย A นะ จะซื้อหุ้นของ CP นะครับ นาย A จะซื้อหุ้นของบริษัท CP นะครับ ถ้า CP ขายหุ้นออกมาปุ๊บ นาย A ต้องจ่ายเงินให้กับ CP CP ก็จะให้หุ้นมา CP ก็จะให้หุ้นมานะครับ หุ้นมา CP ก็จะให้หุ้นมานะครับ นี่คือ ตลาดแรกครับตลาดแรก ตลาดแรก แต่ นะครับแต่ ถ้าเกิดว่านาย A ไม่อยากถือหุ้นของ CP แล้ว นะครับ นาย A เอาไปขายต่อให้กับนาย B นาย B นาย B ก็จ่ายเงินไปให้นาย A ครับ จ่ายเงินไปให้นาย A แล้วนาย A ก็ส่งหุ้นไปให้นาย B ฮะ นี่คือ หลักการของตลาดรองคือซื้อขายเปลี่ยนมือกันและกันนะครับ CP ไม่มาเกี่ยวข้องแล้ว นะครับ CP ไม่มาเกี่ยวข้องแล้ว นะ ทีนี้ตลาดแรกมีแบบไหนบ้างนะครับมีแบบ IPO คือ ขายหุ้น นะถ้าเป็นสมมุติว่าเป็น CP ก็คือ CP ขายหุ้น ครั้งแรก นะครับ ให้กับ คนทั่วไปใครมีเงินซื้อได้หมดเลยนะครับ ต่อไปครับ PO คือ ขายหุ้น ครั้งถัดๆไปที่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ ให้กับ คนทั่วไป ใครมีเงินซื้อได้หมดเลย ต่อไปครับ PP ครับ คือขายหุ้น ให้กับคนเฉพาะกลุ่ม หรือนักลงทุนสถาบันเท่านั้น ส่วน RO ครับ RO นี่สำคัญนะครับ เข้าใจกันผิดเยอะเลยนะครับ เข้าใจกันผิดเยอะเลย RO เนี่ยนะครับ เสนอขายหุ้นให้กับผู้ถือหุ้นเดิม คำว่าผู้ถือหุ้นเดิมหมายถึง ณตอนที่ขายหุ้นใครถือหุ้น ของบริษัทอยู่ เราจะขายหุ้น เพิ่มทุนให้กับคนคนนั้น อย่างตอนเนี้ยหุ้นอยู่ที่นาย B แล้ว เพราะฉะนั้น นาย B จะได้สิทธิ์ซื้อ แบบ RO นั่นเองนะครับ นะ ส่วนไปต่อไปครับ ตลาดรอง ตลาดรองคือตลาด ทางการ กับตลาดไม่เป็นทางการ หรือต่อรองซื้อขายกันเอง หรือว่า OTC ไปดูกันครับ ไปดูกัน ตลาดรองนะครับ มีตลาด ทางการนะครับ ตลาดทางการคือตลาดที่มีชื่อเฉพาะ เป็นของตัวเองนะครับ ตลาดทางการคือตลาดที่มีชื่อเฉพาะเป็นของตัวเองนะครับ เช่น ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเซ็ต อันนี้เป็นตลาดตราสารทุนนะ ตลาดหลักทรัพย์ MAI อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นตลาด ทุนเหมือนกัน ตลาดตราสารทุนเหมือนกัน ตราสารทุนนะครับ ตลาดหลักทรัพย์ LiteX ก็เป็นตลาดตราสารทุนเหมือนกันนะครับ ตลาดตราสารทุนเหมือนกัน นะ แล้วมีตลาด สัญญาซื้อขายล่วงหน้านะครับ TFEX อันนี้เป็นตลาดสำหรับ ซื้อขายอนุพันธ์ นะครับ ซื้อขายอนุพันธ์ ต่อไปครับมีตลาด ไม่เป็นทางการ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าต่อรองซื้อขายกันเอง Over the counter หรือว่า OTC ครับตัวย่อ อันนี้คือ ซื้อขายกันที่ไหนก็ได้ เวลาไหนก็ได้ ไม่จำกัดนะครับ ซื้อขายที่ไหนก็ได้ เวลาไหนก็ได้ ไม่จำกัดนะครับ นะครับ และจะไม่มีชื่อเฉพาะเป็นของตัวเอง จะไม่มีชื่อเฉพาะเป็นของตัวเอง นะครับ นะ วันนี้เราก็จบกันเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดตามได้นะครับ ในคลิปถัดๆไป และสงสัยตรงไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถามลงมาได้ ครับผม ขอบคุณครับ